พูดเลยค่ะ
วันนี้จะมารีวิวขนมกระดาษนะคะ กระดาษเยินนะคะ
ค่ะวันนี้ก็พบกับ channel กัลยาณีสุริบางนะคะวันนี้แจมก็จะมารีวิวขนมกระดาษนะคะเป็นแบบกลมๆนะคะแล้วก็เป็นแบบกระต่ายนี่เป็นของน้องเมษานะคะไม่ใช่ของเราของเราก็จะเป็นอันนี้นะกระดาษกลมๆนะคะ ก็เดี๋ยวให้สายกินนะคะ อันนี้มันมีประมาณ10อันหรือ9อันเนี่ยแหละ20 บาทนะของแจม50 บาทอันนี้มัน ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าให้สายกินสายกิน มาในกล้องมาในกล้อง อ่ะสายกิน กิน แล้วบอกกันนะว่าอร่อยไหม
อร่อย อร่อย
อร่อยเพราะว่าสายกินมาแล้วหลายอันกินมาหลายอันมากก็อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้กิน หลังกล้องกันแล้วกันนะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะมารีวิวของแจมนะคะ 50 บาทค่ะ
เนี่ยดูเหมือน ฉันก็จะแกล้งเธอนะ
นี่นะ
นางสุกสุก
ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนต้องขอโทษด้วยคือ น่ะอยู่กับน้องอ่ะ ก็ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ เรามาดูเป็นสีฟ้าอยากกินสีฟ้ามากเลย มาดูกัน
หนูอ่ะ
เดี๋ยวแบ่งครึ่งก็นี่นะสีฟ้าแผ่นบางๆนะคะ นี่ มันไม่ แปะฮะ มันแปะอะ <laughs> แปะด้วย
ยายเห็นไหมมันเบ๊ะ ได้ยินเปล่า
อร่อยอ่ะ เฮ้ยไอ้รสผลไม้มากเลยอ่ะอร่อยมากเลยสีฟ้า
สาหาข้าวสุกเจอ
นี่อร่อยมาก
ข้าวสุกหายไปไหน
ชอบอ่ะ
นู่น
มันหนาวมันจะนอนแล้ว
สีเหลืองๆกันอยากกินอ่ะ
หนูก็อยากกิน
กินมันแบบ ยังไงไม่รู้อ่ะจะมา
หนูอยากกินสีเหลืองเหลืองจัง
หักกัน ได้กินแน่นอนค่ะหัก
โอ้
คือน่ากินอ่ะ
มาให้หนูกินบ้าง
มัน
โอ้
เฮ้ย กินแบบผลไม้มากอ่ะอร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยจริงๆอ่ะ ค่ะก็เหลืออันเดียวเลยคืออันอื่นเอาไปให้พ่อกับแม่กินหมดเลยนะ มันกินแบบหอมมากมันสีชมพูนะ น่ารักเฟอร์ก็ใครอยากดูนะคะว่าแจมซื้อมาจากไหนนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็
พามาลงสาลาลีค่ะ อันนี้ก็
นี่ค่ะอยู่สระบุรีค่ะ
3 โมงกว่าๆนะคะที่เรามาพามาดูสกุชชี่นะ
ค่ะก็เป็นพวกร้าน B2S อะไรต่างๆนะเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ราคาค่อนข้างสูง ค่ะ
เราก็เดินเลี้ยวเลยเอาพูด เราก็เดินเลี้ยวเลยนะคะ ก็จะขึ้น ไปชั้น2นะ นี่นะคะก็คือร้าน B2S เดี๋ยวแจมจะมาดูหนังสือผีอ่ะ
เฮ้ยมันหายไปอ่ะ
นี่เราขึ้นบันไดเลื่อนก่อน
นี่ดูดิ ของมันค่อนเหมือนจริงอ่ะ
เขาเรียนแบบปะ
นี่เราขึ้นก่อน
อ่ะขึ้น
แม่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 
ก็ขึ้นบันไดเลื่อนก่อนแป๊บหนึ่งค่ะตอนนี้ก็ขึ้นจะเสร็จแล้ว
นี่ ค่ะ
ก็จะเป็นร้านขนมญี่ปุ่นนะคะตรงนั้น
เดี๋ยวเราพาไปดูขนมกระดาษกัน
โอเคค่ะเราไปดูกันนะคะ นี่นะ
เวลาเขียนได้250 บาท
เอานั้นเขียนได้ไม่เป็นไร
ก็มีแบบคิตตี้อ่ะ
นี่นะ อยากกินอ่ะ
แล้วก็บัตรเนี่ยแจแบบใหม่ขนมกระดาษเนี่ย
อันนี้ก็แบบใหม่ใช่ปะ
ก็ดีนะปะก็ไปร้านนู้น
นี่ก็แบบใหม่เหมือนกันนะ มีคิตตี้ นุ่นเขียนได้อันนี้ก็เขียนได้
คนเขียนได้
นี่เป็นแบบธนบัตรออกใหม่
นี่ไงแจม ขนมกระดาษอย่างเงี้ยอันนี้50 บาท นี่ไงที่พี่ซื้อ20 บาทเองขนมกระดาษ
อ๋อ แค่นี้นะนะ
เมื่อไหร่ย่าจะมาพี่
ก็มันมี2ร้านน่าจะใช่ เดี๋ยวจะไปดูร้านมนทิพย์กันนะคะ ขนมกระดาษ แบบถูกๆมันจะไม่อร่อยนะเคยกินแล้ว
โอเค
อันนี้มันแปะลิ้นได้ใช่ปะ 100
ฮะเออแบลินได้100
ค่ะ แบบแบ่งมีลูก20 50 100
ค่ะเราถัดจากตรงนี้นะคะ ก็เดินไปนิดเดียวนะ ก็จะเจอร้านมนทิพย์เป็นร้านขายสกุชชี่แบบราคาจะสูงหน่อยแต่ว่า มันก็น่ารัก
ไม่เคยเห็นนะแล้วเข้าไปบินของเขาแล้วเราก็ออกมา
ค่ะแล้ว
เขาจะด่าหรือเปล่า
ไม่
แต่ถ้าเป็นของเขาแหละ
เออ มีไหม อ๋อนี่
เต็มเลยอ่ะ
มันเอ้นี่เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้มาอันไหนมาใหม่นี่ไง อันนี้มาใหม่ปะ พิซซ่า
เนี่ยมาใหม่
พิซซ่าโอ้พิซซ่าแข็งปอกเลย นี่ไงแจม ไม่ใช่แบบไม่ใช่กระจกด้วยนะเว้ย
นี่แบบ
เป็นสกุชชี่
ดูแล้วนี่เป็น
สโลอ่ะอยากได้เท่าไหร่วะ129
129แพนด้า แพนด้าอะไร39อ่ะ นี่เป็นเต้าหู้ไอเต้าหู้ นี่
อันนี้ก็คือคุกกี้เนี่ย
โหอันนี้นิ่มมาก
สโลด้วย
เอาบีบดินิ่มมากอะ
โห โคตรบาง
เหมือนไม่มีอะไรเลยอะ ไม่ไงมากระลอง
มากระลองเท่าไหร่วะ
7
79
อยากได้
ซื้อเลย
ขอถามยากก่อนได้ปะ
อืม
ปะ
ไป จะถามยากเหรอวะเนาะ
ค่ะอย่าลืมไลค์และ Subscribe ให้แจมด้วยนะคะ